สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ โอเค อันนี้เป็นกราฟอาทิตย์ที่แล้วนะเดี๋ยวนะ
ครับ
กราฟน้ำมัน WTI ที่เราดูกันว่า
ครับ
มันจะต้องขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะประมาณสัก42 เหรียญใช่ไหม
ครับ
แล้วถึงจะลงมานะ
ครับ
อันนี้เป็นกราฟอาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์นี้ เนี่ยกราฟอาทิตย์นี้นะเนี่ยอันนี้มันเพิ่งทำวันนี้แหละเนี่ย
อือฮึ
ก็ปรากฏว่ามันขึ้นไปนะขึ้นไปถึง42 เหรียญนะ
ครับ
แล้วมันก็ย่อตัวลงมานะทีนี้ทะลุช่อง channel แล้วเนี่ยแสดงว่า มันเริ่มจะเป็นขาลงแล้วนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าจะลงมากหรือลงน้อย แนวรับก็ที่เราเคยคุยกันว่าประมาณ30เนี่ย33 34 เหรียญนะ
ครับ
มันก็ลงมา37 เหรียญแล้วนะ
ครับ
เนี่ยลงมา37 เหรียญแล้วนะ ก็คาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะลงต่อนะ แนวรับประมาณ33
อืม
34 เหรียญนะ
ครับ
ก็เป็นไปตามที่เราดูไว้อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์นี้ก็ต่อเนื่อง
อ่า ครับ
สำหรับ WTI นะ
ครับ
เพราะงั้นใครที่เล่นน้ำมันก็ เตรียมตัว short นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นขาลงนั่นแหละ
แปลว่าบ้านเราก็จะลงแล้วนะ
เห็นไหมครับ นะ
บ้านเราก็จะลง
บ้านเราก็จะลงอยู่แล้วบ้านเราวันจันทร์ก็ลงเละเทะแล้ว อันนี้นะก็น้ำมันถ้าน้ำมันลงกลุ่มปตท.กลุ่มสผ.ก็ลงอยู่แล้วแหละนะ
ครับครับ
เพราะว่าอะไร second wave ที่อเมริกาหนักมากตอนนี้นะ
อืม
เห็นบอกว่า
ไม่หรอกเฮียผมมองว่าที่อเมริกาเขาแบบตรวจพยายามเหมือนกับตรวจแบบตรวจให้ครบแต่บ้านเราไม่ได้ตรวจให้ครบไงบ้านเราใครอยากตรวจก็ไปตรวจอะไรอย่างงี้ป่ะเฮีย
ไม่ใช่ของเราก็ถ้ามันมีอาการเขาถึงจะมาตรวจใช่ไหม
ใช่
ของอเมริกาตอนนี้มันไม่ไหวแล้วมัน
เขาก็เลยเร่งตรวจทุกคนอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เปล่ามันตอนนี้เขาตรวจออกมาแล้วบอกประมาณ2 ล้านคนใช่ไหมแต่ตอนเช้าเห็น
อ่าอ่า
CDC บอกว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะติดเชื้อประมาณ24 ล้านคนแล้วตอนนี้
อื
ในอเมริกา
ม
ตอนนี้ติดเชื้อเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันเวลา มันเข้าโรงพยาบาลเนี่ยอาการหนักมันจะหายใจไม่ออก
อืม
เรียนจะเป็นไหมหายใจไม่ออกเนี่ย
ถ้าเกิดสมมติเราหายใจเข้าแล้วเราจะหายใจออกไหมเฮีย
ไม่ใช่น้ำท่วมปอดเคยเป็นไหม
ไม่เคยครับเฮีย
อันนั้นแหละน้ำท่วมปอดจะอาการหนักมากมันจะหายใจไม่ได้เลย
อืม
นอนราบไม่ได้ต้องนั่งหลับเคยเจอไหม
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวเป็นมา2 รอบแล้ว
อืม
เพราะงั้นเนี่ยจะต้องนั่งหลับเพราะงั้นคนที่เป็นอาการเนี่ย จะทรมานมาก
อ่าเดี๋ยวผมจะนั่งหลับแล้วนะเฮียนะ
โอเคนะ
ครับ
ต่อไปก็เป็นหังเสง หาก่อน หังเสงหังเสงหังเสง อันนี้เป็นหังเสง นี่เป็นกราฟฮั่งเส็งของอาทิตย์ที่แล้วนะ ที่เราดูว่ามันต้องลงมานิดนึงแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปจำได้ไหม
ครับ
เราก็จะลงมาลงดิ่งลงมาอย่างนี้นะเพราะมันจบขึ้น C ใช่ไหม อันนี้เป็นอาทิตย์นี้นี่ มันก็ลงมาจริงๆนะลงมาเห็นนะ ลงมานะ
อือหือ
เนี่ยลงมานะเนี่ยมันก็ลงมาตามกราฟแล้วก็เด้งขึ้นไป แต่เนื่องจากว่าตรงนี้สัดส่วนผิดนะแสดงว่ามันจบขึ้น5ตรงนี้ แล้วมันทำเขาเรียก orthodox top ขึ้นไป เนี่ย เพราะงั้นเนี่ยฮั่งเส็งวันจันทร์ก็จะลงแรงนะลงมาเปิด gap ก็ลงต่อได้เลย เพราะงั้นตอนนี้ฮั่งเส็งเป็นขาลงนะ น่าจะลงมาถึงประมาณ 24,000 นะ
อืม
ถึงจะดีดถึงจะมีแรงสู้ดีดกลับขึ้นไปแต่อาจจะสู้ไม่ได้เยอะ ดีดกลับขึ้นไปแล้วลงต่อ สุดท้ายต้องมาลงตรงนี้แนวรับประมาณ 23,540 ถึงจะเปิดลองได้ตรงนี้นะเพราะงั้นตอนนี้เด้ง short อย่างเดียว เด้ง short อย่างเดียวนะโอเคนะครับ
ครับ
ฮั่งเส็งก็เป็นอย่างนี้นะ ต่อไปเป็น S50 ยังไม่ได้ทำเลยเดียเพราะว่าไอ้ตัว Trading View ยังไม่เปิดเลย
อืม
เอาวันเสาร์ส่วนใหญ่เขาจะปิดอะ Trading View อะ
เข้าในเว็บได้ไหมเฮีย
ไอ้นะ
เข้าในเว็บ
เข้าในเว็บก็ไม่ได้เข้าแล้ว
เหรอครับ
ทำไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกทีว่ามันทำได้ไหมนะ
อืม ทำสดๆเลยเฮีย
นั่นแหละทำสดๆเนี่ย อันนี้ทองนะ อันนี้ทองนะทอง ของอาทิตย์ที่แล้วนะ เราก็คิดว่ามันน่าจะ ลงมาตรงนี้มันไม่ลงนะมันขึ้นกลับขึ้นไป เพราะมันทำตัวขึ้น3ยังไม่จบนะ มันทำ A B C X แล้วก็ต่อ A B C ขึ้นไป เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ นะ กลายเป็นว่าคลื่น3เนี่ยมันยืดตัวถึง 161.8% ทองนะ เมื่อคืนสนุกมากเลยมันวิ่งขึ้นวิ่งลง
ครับเฮีย
เดียว ก็ปรากฏว่าตอนนี้มันก็ทำ1 2ใช่ไหม3เป็น 161.8 4มันแปลก คลื่น4เนี่ยมันทำซับซ้อนมากมันทำ ไม่เคยเจอนะอันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งที่2เขาเรียก double three 2ตัวต่อกัน นะ แล้วก็
อืม
W X Y ชุดหนึ่งเห็นไหมแล้วก็ต่อด้วย X นะแล้วก็ W X Y ชุดหนึ่งเห็นไหม W X Y ชุดหนึ่งเมื่อวานมันต่อเสร็จปุ๊บคนในห้องตื่นเต้นบอกไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวมันดีดกลับมาสูงกว่าเดิมอีก รอขายอย่างเดียวใครถือ long ก็ไม่ต้องไป cut ก็เนี่ยมันก็ปิด 1771.4.5 เนี่ย วันจันทร์ไปต่อนะ
อืม
จันทร์จะขึ้นไปทดสอบ1778ก่อนตอนเช้านะ แล้วก็จะย่อตัวลงมาเยอะ 2-3 เหรียญ
ครับ
2-3 เหรียญแล้วก็จะขึ้นไปต่อสุดท้าย1783ถึง1784จบรอบนี้ นะ ได้แค่นี้แหละ
ครับ
2,000 ไม่ได้จะถึงเดือนถึงไหม
อืมน่าจะยากเอา1,800ก่อนเนี่ย1,800ก่อน
ก็นั่นแหละ 1,800 ไม่จะได้เปล่านะแต่ว่ารอบนี้ถ้าที่ดูอ่ะไอ้178384ตรงนี้แล้วก็จะย่อตัวลงมาก่อนนะ ย่อตัวลงมาก่อน เนี่ยผมมีอธิบายไว้นะ double 3 x double 3เนี่ยสองตัวขนาดใหญ่ซับซ้อนมาก
ครับ
เพราะงั้น ก็ถ้าใครถือ long อยู่ก็รอไปขายได้ ถ้าไม่มีก็ ตอนเช้าคงไม่ทันนะเพราะว่ามันน่าจะเด้งขึ้นไปก่อนเลยตั้งแต่ตี 5ขึ้นไปก่อนน่าจะถึงตรงนี้แหละ
อืม อืม
งั้นก็ต้องไปรอเปิด short อย่างเดียวนะ รอเปิด short อย่างเดียว โอเคนะครับ
ครับ
เอาอะไรต่อดีเฮ้ยเพิ่ง10 นาทีจบแล้ว
ฮะจบอีกแล้วเหรอเฮีย
จบแล้วของผมอะไวมาก
SET 50 ครับเฮีย SET 50
เดี๋ยวไงเดี๋ยวกำลังหา ก่อนนะแป๊บนึงนะ SET 50เดียก็ไม่ค่อยสนใจอยู่เท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ทำไมครับ
เดียก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นี่
ทำไมครับ
ไม่ดีเอาอย่างอื่นมานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอตัว long เมาส์ไม่มีตังค์ซื้อ
ผมไม่สนใจแต่ลูกค้าสนใจนะครับเฮีย
ฮะ
ลูกค้าสนใจ
เดียไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สังเกตดู
ทำไมครับ
ไม่รู้เดียไม่ค่อยสนใจ
เอาผมนั่งหลับไงเฮีย
ฮะ
นั่งหลับ
นั่งหลับ
ครับ ตะกี้เฮียบอกว่าน้ำท่วมปอด
จริงอ่ะ
ใช่นั่งหลับ
นั่ง นี่พักนี้ฉอเลาะแสดงว่าไม่ ต้อแตละ
ไม่ท้อแท้ มีน้องเอ็มม่ามาช่วยไงก็เลยไม่ท้อแท้
ไม่งั้นตอแต่พูดโอ้ยเสียงอ่อนออดแอดแอด
ไหนลองเข้า Trading View สิครับเฮียลองเข้า Trading View
เนี่ยมันจะเข้าอยู่ไม่เข้าอ้าวอะไรวะ
นี่ไงเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนี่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  นี่ผมสามารถควบคุมเครื่องเฮียได้นะ
เข้าหน่อยดิ
ทำไมผมกดบวกไม่ได้น้องเอ็มม่ากดบวกให้พี่หน่อยพี่เดียหน่อยสิฮะ
ได้
นี่นี่นี่มาแล้วไหนลองพิมพ์
มีเหรอ
S50
ยังไง
นี่ นี่ไงเดี๋ยวพี่เดียพิมพ์เองเห็นไหมน้องเอ็มม่าบอกแล้วป้าอย่ายุ่งอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็น Set 50 Index ก็ได้ครับเฮียนี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวผมกำลังดูก่อนว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมเลือกเป็นแบบ Exchange เนี่ยเอาเป็นแบบไทยอย่างเดียวไทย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 อยู่ไซส์อ่ะ ไทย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 อยู่ข้างล่างวะนี่ไงไทยไทย TFEX นี่เอ๊ะกดผิด เอาใหม่
15 นาทีเดียว
ฮะ
เอา15 นาทีมีไหม
ใจเย็นครับใจเย็นครับเฮียใจเย็นนะเฮียนะแป๊บนึงเดี๋ยวผม ทำให้นะเฮียนะเฮียใจเย็นนะ นี่ TFEX เซตเอา TFEX นะ แล้วก็ เอาเป็น S50 นี่เป็น S50 Future Index Future นี่ แล้วก็เป็นแบบ con
20เดี๋ยว M20 เลย M20 เลย
แป๊บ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 เอาเป็นแบบ
มันมี
con อะไรดีเอาเป็นแบบ con
ไม่เอาธรรมดา M20 ธรรมดา
เอาเป็นแบบธรรมดาเหรอ
เออธรรมดาพอแล้ว
เอา time frame เลยครับ
15 นาที
15 นาทีนะ โอเคเรียบร้อยครับเฮีย ไหนกดตรงนี้ได้ไหม น้อยมากกดตรงนี้ให้พี่เดียหน่อยได้ไหมคะ
ตรงไหนคะ
เนี่ยตรงที่มันเป็นเนี่ย ฟูเนี่ยฟูมันไม่ขยายอ่ะน้องมาลองกดหน่อยสิคะ
ค่ะได้ค่ะ
ใหญ่ๆเลยครับโอเคครับเชิญครับเฮีย
ก็มันก็ TFEX นะ
ครับ
ก็เนี่ยมันที่บอกมันจะลงมาตรงเนี้ย870เนี่ยจะลงมาตรงเนี้ยตรงแนวรับ870เนี่ยแหละ
อือฮึ
ก็น่าจะลงมาปึ้งเนี่ยแหละวันจันทร์นั่นแหละลงมาแล้วเนี่ย
อืม
870นั่นแหละนะ แล้วก็ทะลุดีมันทะลุลงมานี่นะ เพราะนี่มันเพิ่งทำเนี่ย เมื่อวานที่ตรงนี้ใช่ไหมบอกให้เปิด short ไงตรงเนี้ยเปิด short ก็ลงมาเนี่ยเป็น1 2มันก็3 4 5นั่นแหละ แต่ต้องลงมาแถวเนี้ย ผมดูว่าประมาณ865นะ ถึง860นะตรงเนี้ยแหละแถวเนี้ย
ครับ แล้วดูเป็น pattern ได้ไหมเฮีย pattern ตอนนี้จะเป็น pattern อะไรยังไง
pattern อะ
ครับ
pattern นี่ไง แล้วมันทำตรงนี้1เนี่ย2ตรงนี้ทำ3อยู่4ก็จะจบแล้วเนี่ยลง5เนี่ย เขาเรียกเนี่ย1 2 3 4 5เป็น impulse ตัวหนึ่ง
แปลว่าถ้าเกิดมันต่ำกว่าตรงนี้873ใช่ไหมเฮีย ก็จะทำ5เพราะว่าทีเนี้ย
ใช่ ตอนนี้มัน 5แล้วเนี่ย4จบแล้ว4จบตรงนี้แล้วไง เนี่ย
อ้าวเหรอ
4จบตรงนี้แหละ
1 2 3 4
4จบตรงนี้เนี่ย 2 2อยู่นี่นี่1 2 3 4 5
อืม ครับ
จริงๆอันนี้มันขึ้น5เพราะจริงๆมันเนี้ยอยู่ตรงนี้เดียนี่นะชุดใหญ่มีตรงนี้มัน1 2ตรงนี้3อยู่3อยู่นี่3 3อยู่นี่4 อยู่นี่4อยู่นี่เนี่ยแล้วมันลง5มาแล้วนี่ไง5มันก็ลงมาเป็น1
อ่า
2 3 4 5นี่ไง ประมาณเนี้ยเพราะว่าผมเคยดูไว้ไหมมันจะต้องลงไม่เกิน855ถ้ามันลงไปสุดคือ855นะ
อืม อืม ครับ
มันจะกลับขึ้นไปจะเด้งกลับไม่เยอะปัญหาคือตรงนี้ ปัญหาคือเด้งกลับได้ไม่เยอะ
เหรอครับ
ไม่เยอะ เด้งกลับไม่เยอะแล้วมันลงลึกกว่านี้อีกอ่ะนี่คือปัญหาใหญ่เพราะงั้นตอนนี้
อืม
คนเข้าบอกจะซื้อหุ้นบอกว่าต้องซื้อถูกตัวนะ
อืม
ถ้าซื้อไม่ถูกตัวหนีไม่ทำนะจะบอกก่อน
อืม แล้วถูกตัวดูยังไงครับเฮีย
ก็ต้องดูตัวที่มันเป็นขาขึ้นไง
อืม
ตอนนี้ก็มีก็ตอนนี้ก็จะมี ประเภทอะไรอ่ะ CPF อย่างเงี้ยโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไฟฟ้าทั้งหลายบีกิมอย่างเงี้ยมันขาขึ้นอยู่
ครับ
บีกิมนะ แล้วก็กราฟพวกนี้เป็นยังเป็นขาขึ้นอยู่ อันนี้ก็เป็น CPF RBF อะไรพวกนี้
อ่าฮะ
เอากลับมาที่เดิมดูจะได้ไปหาเอาไอ้นี่ไม่เอาแล้วไอ้ TradingView
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว เอาทางไหนกลับมาที่กลับมาที่เดิม
กลับไปไหนอ่ะ
กลับมาที่เดี๋ยวฉันหาเอง เดี๋ยวพวกม่วงหานี่
มีคนถามมานะว่าเฝ้า time frame 1 ชั่วโมงอยู่เป็นอะไรนะไม่ใช่ turn เคปทำไมเดชอบเรียกว่า turn เคปตลอดเลย
เขาเรียกทุนสแคนเขาเรียกทุนสแคน
อะไร ทุน ทุนสแคนเหรอทุนสแคน
เขาเรียกทุนสแคนก็ไปเทิร์นเขตฮะทุนสแคน
ทุนสแคน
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 เขาดูผิด เขานับกราฟใหญ่ไม่ถูก
อ๋อ
นี่กำลังจะหากราฟใหญ่ให้ดูนี่
และ slingshot slingshot คืออะไรเนี่ยเห็น slingshot
ก็คือ hidden นั่นแหละ hidden น่ะ hidden น่ะ
hidden hidden
hidden
โอ้
ตัวเดียวกันแต่ว่า
นี่ว่าพี่เดชจะคุยกับเฮียรู้ไหมเนี่ยไหมเนี่ย hidden hidden hidden
hidden hidden hidden hidden
hidden
hidden divergence นั่นแหละตัวเดียวกัน
อืม
ทำไมเป็นละไปดูลาย1 ชั่วโมง ยาวจัง ผมดูลาย1 นาที
1 นาที
หาก่อนไม่รู้มีป่ะ อันนี้ลาย60เนี่ย อันนี้เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยละ ซื้อไอ้นี่มาหน่อยที่ลองเมาส์หน่อยมา
เปลี่ยนเมาส์ใหม่น่าจะง่ายกว่า
เปลี่ยนเมาส์ใหม่มาเขาว่าไง
แล้วอันนี้ไม่ขึ้น
ทำไมอย่างเงี้ย
เอาใหม่
ขึ้นแล้วที่ขึ้น
กดใหม่
เอ้าทำไมมันขึ้นมา
มันค้างอ่ะ
มันค้าง อันนี้ก็แล้วกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะตัวนี้เป็น1 2นะ3 4 5
ไหนยังไม่เห็นเลยเมาส์อยู่ไหนเนี่ย
เมาส์อยู่นี่นะ
เอาใหม่เอา
เนี่ยเห็นยังเห็นไหม
ไหนเมาส์อยู่ไหนเมาส์
เมาส์เดี๋ยวซิกำลังดูนี่นะ
อ่า
อันเนี้ยจริงๆเขานับผิด ต้อง1 2อันนี้รายชั่วโมงนะ
เขาคือใครอ่ะ
ไม่รู้เห็นก็ถามมามีคนถามมา
อ่า มาเอาเหรออ่ะแล้วแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
มโนเวฟสนใจเซ็ต50อะไรเนี่ย อันนี้นะก็เป็น1 2 3 4 5จริงๆ5อยู่ตรงนี้นะอันนี้นับอันนี้1 2 3 4 5อยู่ตรงนี้5 5อยู่ตรงนี้แล้วเป็น A B เนี่ย A A B C ตรงนี้อันนี้ขึ้น B ตรงขึ้น A ตรงนี้ ของใหม่ผมนับไปแล้วนะ จะดูเดี๋ยวดูของใหม่ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดียว ดูเซตดีกว่าอ่ะนี่นะเซตอยู่นี่อ่ะ อันนี้เซตเดียวนะดูเนี่ยดูเซต คล้ายๆกัน อันนี้นะมันเป็น1 2 3 4 5เห็นไหม เห็นไหมชัดไหมเดียว
ครับ
อันเนี้ยชุดเนี้ยเป็น A นะ
อืม
ชุดนี้เป็น A นะ
ครับ
แล้วก็เป็น A B C เนี่ยเป็น A ชุดหนึ่ง
ครับ
B A B C ก็ไปเป็น B แล้ว1 2 3 4 5อันนี้เป็น
อืม
B
อืม
เนี่ยที่มันจะลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมาประมาณ1 2 8 7ประมาณนี้
อืม
ในเซตนะใน TFEX ก็ประมาณ855เท่านั้นเนี่ยแหละ
ครับ อืม
พอมันลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเด้ง C เนี่ยขา C ตัวนี้มันสั้นมาก
ครับ
เนี่ยมันเล่นอย่างมากก็ไม่เกินพันเนี่ย1,350 1,360ประมาณเนี่ย
อืม
แล้วเนี่ยดูมันจะลงเนี่ยดูมันลงเนี่ยเนี่ยมันจะลงเนี้ย
อืม
ลงมา 1,100
อันนี้คือเซตนะเซตนะเซต
อันนี้เซ็ตลงมา1120ประมาณเนี้ย
อือหือ
pattern เนี้ยมันเคยเกิดใน KCE ไปดูใน KCE จะลักษณะคล้ายกันไอ้ขา C นี่สั้นมากเลย ถ้าไม่เห็นเริ่มทีในทองที่ถ้าไม่เห็นเริ่มทีอ่ะ ในทองนี่น่ากลัวมากไอ้ขาสี่เนี่ยนิดเดียวบางที แต่มันเห็นนะมันต้องทำ1
อืม
2 3 4 5นะ
อืม
ให้ครบนะมันจะขึ้น1 2 3 4 5เห็นเลยนะ
อืมอืม
พอจบ5ปุ๊บมันรูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวลงอย่างนี้เลยเออลงมาเลย
อืม
ลงอย่างเมื่อคืนเนี่ยทองอะลงอย่างนั้นอะ ลงไปเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นอะลงไปอย่างนั้นอะ
อืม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 
เพราะงั้นตรงเนี้ยถ้าซื้อหุ้นตรงเนี้ยต้องเลือกตัวเพราะว่ามันขึ้นเลยไปเยอะใช่ไหม
ครับ
อาจจะได้สัก50 จุด60 จุดอะต้องเลือกตัว
อืม
ที่มันจะเป็นขาขึ้น
อืม
มันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะเด้งเร็วถ้าจะเป็นขาลงมันเด้งมันก็จะมันเด้งน้อยเด้งไม่เยอะ
อื
ก็เลยดูตอนนี้กำลังมี
ม
CPF ตัวหนึ่งที่จะเด้งเร็วๆได้นะ
อืม
แล้วก็มี RBF อีกตัวหนึ่งที่เด้งเร็วๆได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวจะไล่ต่อได้เลยเนี่ย ไล่หุ้นต่อเลยไงอีกห้องหนึ่ง
อ๋อเหรอ
2 ทุ่ม ทำไปแล้ว
อืมอืม
ต้องให้เขาเรียกว่าอะไร ลูกสมาชิกได้บ้างเพราะสมาชิกเล่นหุ้นกันเยอะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็ต้องนั่งดูหุ้นอีกประมาณทั้งวันเนี่ย
อืม
สัก10 ตัวมั้ง แล้วก็เอาตัวที่มันเป็นขาขึ้นไปให้เขาดูกัน
ครับ อือหือ เอามาให้เดียดูมั่งนะเฮียนะ
หุ้นปลอดภัยหุ้นปลอดภัย
หุ้นปลอดภัย
หุ้นปลอดภัยโควิดรอบ2 10 ตัว
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อาหารอะไรพวกเนี้ย
อ่า มีอาคูณไหมเฮีย
ฮะ
อาคูณ
อ่ะคุณนี่คืออะไร
ก็เป็นเพื่อนของอาหาร
ไม่รู้จัก
น้องน้องเอมารู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักอาคูไม่รู้จัก รู้จักอาเดียอย่างเดียว
อันนี้
อันนี้เป็นอย่างนี้นะอันนี้ที่
ครับ
ตัวเซ็ตจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วก็จะลงมาอย่างนี้ที่กลัวลงตรงนี้แหละ มันหนีไม่ทันไงนะ
อืม แต่มีเฮียอยู่ยังไงก็หนีทันอยู่แล้วถูกไหม
มันมีอะไร โอ้ยบางทีบอกแล้วบอกอีก บอกให้หนีไม่ยอมหนีกัน
ยังไงนักลงทุนก็ต้องเป็น อัตตาหิอัตโนนาโถฮะ
ไม่ทีนี้พอหลังจากนั้นประมาณสัก2 วันมาถามแล้วแอบถามว่าตกลงมันจะเป็นยังไงหุ้นตัวนี้มันแนวโน้มจะเป็นยังไงบอกไม่ต้องมีแนวโน้มบอกให้ขายตัววันนั้นไม่ขายแล้วถือไปเถอะ
อ๋อ อืม
เป็น marketing คงพูดไม่ได้มั้งเนาะ
ฮะ
เป็น marketing คงพูดไม่ได้ผมพูดได้
อ๋อผมก็พูดได้เฮีย
บอกกันนะบอกตอนเช้าบอกแล้ว
เนี่ยพูดอยู่เนี่ย
บอกให้ ก่อนที่คุณจะลงบอกให้ขายหมดไม่มีใครขายก็ส่วนใหญ่ก็มีคนขายไป
อืม
พอสัก2 วันผ่านมาจะมาถามว่าไอ้มิ้นมูนแนวโน้มลงอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ต้องมาถามเลยเพราะรู้อยู่ว่าไม่ขายไง
อือฮึ
มีคนหนึ่งเคซีซื้อตั้งแต่14.40 บาท เบียร์ตอนนี้20 บาทยังไม่ยอมขายเลย
โอ้ได้ปันผลมาเยอะ
แล้วพอลงมาไม่พอลงมาใช่ไหมถามว่ามันจะขึ้นไปไหมบอกมีกำไรก็ขายไปเถอะ
อืมอืม
14.40 บาทตอนนี้20 กว่าบาทแล้ว ยังไม่ขายจะให้ขายสูงสุด
อืม
อ่ะโอเคเนาะมีอะไรไหมเดี๋ยวตัวนี้
มีเฮียจะเพิ่มเติมอะไรอีกเหลืออีก5 นาทีครับเฮีย
พอดีกำลังหาอยู่เลยไง มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
น้องเอมม่าวันไหนคุณพ่อจัดไม่ครบ ถึง2 ทุ่มพี่จะปรับนาทีละ100นะน้องเอมม่านะ
ก็ของผมมันไวไม่เหมือนของเดียเดียพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืม พูดไปเรื่อยอะเฮีย
ไม่มีแล้วเดียหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอาในโชว์หุ้นสักตัวได้ไหมเฮียโชว์หุ้นที่แบบ pattern สวยๆให้สักตัวหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยดาวโจนส์ก็เหมือนกันเนี่ยนี่ดาวโจนส์
สอนนับได้ไหมเฮียสอนนับหุ้นสักหน่อยหนึ่งสัก5 นาทีเนี้ย
ไม่ได้นะเพราะว่าซ้อมบ่นแล้วนะ ซ้อมบอกว่าไปสอนเดียทำไม
น้องเอ็มม่าคุณแม่พูดเหรอคะ คุณแม่หรือคุณพ่อพูดเนี่ย
สอนทำไม ยาย่าบ่นแล้วยาย่าบอกไปสอนเดียทำไม
คุณยาย่าดูอยู่ไหม
ยาย่าดูอยู่ยาย่าบอกว่าเฮียไม่ต้องไปสอนหรอกเดียไม่รู้เรื่อง
อืม
เนี่ยดาวโจนส์ก็เหมือนกันเนี่ยเดีย1 2 3 4 5เป็น A นะ
ครับ
แล้วก็ A B C เป็น B เนี่ยกำลังลง B มา
อืม
อย่างน้อยสุดต้องลงมาหาหัว A ตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ก็ต้องมี 24,000 เนี่ย
อืม
24,440 เนี่ยแหละ
อืม
ตรงเนี้ยเสร็จแล้วมันจะขึ้นไปเหมือนกันอาการเดียวกันไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ
เนี่ย ขาสีไม่เยอะ สั้นๆแล้วลงปูดเลยคันนี้ <laughs> ไอ้ดาวโจนส์เนี่ยเหมือนกันขึ้นไปไม่เยอะหรอกเดี๋ยวลงปูดเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ทรงเนี่ยน่ากลัว
ครับ
เนี่ยดาวโจนส์ก็จะลงขึ้น5เนี่ยนะ
อ่า
เห็นก็บอกจะดูค่าเงินเลยมีค่าเงินด้วยเหรอ
มีค่าเงินไหมมีค่าเงินไหม
ค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์
ไม่มี ค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์ไม่มีครับไม่ได้ดูนะ
ไม่ได้ดูฮะไม่ได้ดูค่าเงินบาท
อย่างนี้นะครับถามเดียเดียเป็นครูรู้เรื่องค่าเงินเนี่ยไม่ต้องถามผมหรอก เดียเขาจัดการเรื่องค่าเงินบาทดอลลาร์เนี่ยเขาจะบอกทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เขาเป็นกูรูเนี่ย
อืม
ผมไม่รู้เรื่องหรอกเรื่อง forex ไม่รู้เรื่อง
ครับ
โอเคนะครับ
ได้ครับเฮีย
ขอบคุณครับ
ครับเฮียครับขอบคุณมากนะครับเฮียครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับน้องเอมม่า
ค่ะ
บ๊ายบายครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับ